นี่คือดินแดนของไซโยกนะครับที่เรามาเห็น ในเรื่องของการเกษตรนะครับใครบอกว่าเป็นเกษตรกรแล้วยากจนมีคนเถียง <laughs> วันนี้ต้องมีคนเถียงแน่นอนว่าเป็นเกษตรกรยากจนได้อย่างไรถ้าหากว่าเราดูพื้นที่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะเราจะเห็นเลยทีเดียวว่านี่เขาปลูกมะเขือเปราะ ปลูกมะเขือเปราะ ได้ขนาดนี้เนี่ยก็คงขายได้ไม่เท่าไหร่ถ้าดูด้วยสายตาธรรมดาธรรมดานะแต่ว่าเขาก็มีเทคนิคในเรื่องของการปลูกและมีปัจจัยการผลิตที่จะต้องสร้างดินจะต้องทำให้ดินมี คุณภาพแล้วก็จะต้องมีการปรับโครงสร้างดินด้วยเทคนิควิธีด้วยการใช้จุลินทรีย์ชีวภาพนั่นเองนะครับไปย่อยสลายอินทรียวัตถุแม้เปรียบเทียบว่าอย่างน่าชื่นชมเลยทีเดียวนะครับครับคุณเอ๋ครับอีกทีนะครับอีกรอบนึงครับตอนที่มาดูผลของมันเนี่ย
ครับอาจารย์ <laughs> ได้ครับอาจารย์ว่ามาเลยครับได้ครับอาจารย์ ใช่ครับ
ซึ่งทราบแต่ว่าคงจะทราบไปล่วงหน้าแล้วล่ะเพราะว่าเกษตรกรมืออาชีพขนาดนี้เนี่ยก็จะต้องรู้อยู่แล้วนะว่าเป็นอย่างไรครับ
อ๋อ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดแหละครับอาจารย์เพราะตอนนี้ก็เราพยายามละเอียดทุกขั้นตอนเพราะเป้าหมายเราคือเราจะคำนวณเป็นต้น
ครับ อืม เออ ครับ อืมฮึ
นะครับว่าเราจะปลูกทั้งหมดกี่ต้นแต่ละต้นจะต้องให้ผลผลิตเรา
ครับ
เท่าไหร่โดยประมาณ
อืม
นะครับและจะอยู่กับเราได้กี่ปี นะครับ
อืมอ่า
คือการกลับเข้าไปสู่สภาวะของความเป็นธรรมชาติคืนให้กับเขา
ครับ อืมครับผม
การที่เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ
นะครับก็คือการใช้อินทรีย์วัตถุการใช้ปุ๋ยการใช้มูลสัตว์อะไร
คือเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์
ใช่หัวเชื้อจุลินทรีย์ตัวนี้แหละครับ
หัวเชื้อย่อยสลายจุลินทรีย์
ใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ชุดนี้ในการช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ
ครับ ครับ
นะครับก็คือเหมือนกับว่าธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติ
ครับผมครับ
ก็คือหัวเชื้อน้ำหมักชุดนี้มันก็เป็นเหมือนกับตัวที่จะไปทำให้ฟื้นฟูสภาวะสิ่งแวดล้อมธรรมชาติให้กลับคืนมาสู่ธรรมชาติ
ครับ ครับ ที่ลงทุนขนาดนี้ถ้าผมเห็นเนี่ยโอ้โหลงทุนเยอะนะเนี่ยมีระบบน้ำมีอะไรต่ออะไรต่างๆมันจะคุ้มกันเหรือ
แค่ลำพังมะเขือเปราะชุดนี้ทั้งหมด
ครับ ใช่ครับ
ผมลงไว้ทั้งหมด450ต้น
450ต้น
ครับใช่ครับอาจารย์ลองคิดดูว่าณตอนนี้มะเขือเปราะเนี่ยอาจารย์ดูเนี่ยครับ
อือฮึ ครับ
มะเขือเปราะเนี่ยเดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่งเริ่มออกดอกละ
เนี่ย เดือนครึ่ง เริ่มออกดอกแล้ว
แต่ว่าเนี่ยดอกเนี่ยผมไม่เอา
ผมไม่เอาผมเด็ดเลย
ผมเด็ดทิ้งเลยครับ
จริงเหรอเนี่ย
ครับอาจารย์ผมเด็ดทิ้งเลยครับ
แล้วไม่เสียดายเหรอ
และเดี๋ยว เนี่ยอย่างต้นแขนงเนี่ยตอนนี้ผมกำลังแต่งต้นแขนงทิ้งอยู่เนี่ยนะครับต้นแขนงทิ้งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ แล้วโอ้นี่ต้นกระแหนก็ตัดแต่งทิ้งอยู่อ๋อเมื่อกี้
คือตัดทิ้งให้หมด ผมต้องการให้เขาสูงขึ้นมา
แล้วทีนี้พอเด็ดแล้วเนี่ยเพื่ออะไร
พอแต่งต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะเอามูลสัตว์
อืม
สิ้นเดือนเนี้ยสิ้นเดือนธันวาเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ผมจะเอามูลสัตว์ใส่ครั้งหนึ่งแล้วก็
อืม
สเปรย์น้ำหมักทุกๆ5วัน
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็คือไม่อยากให้มันออกลูกตอนวัยละอ่อน
ถูกต้องครับคือตอนนี้เขายังเล็กอยู่
ตอนมันเล็กๆอยู่ยังเล็กอยู่ไม่ให้ออกลูก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่ามันรับภาระเยอะใช่ไหม
ใช่ครับหนึ่งโครงสร้างเขายังไม่แข็งแรงเพียงพอนะครับแล้วอายุเขาจะสั้น
ครับ โอ้ครับ ครับอายุก็จะสั้น
ใช่ครับอายุการเก็บเกี่ยวเขาจะสั้นลงนะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งคราวนี้เป้าหมายผมเนี่ยผมตั้งใจไว้ว่าให้เขาอยู่กับผมอย่างน้อย3ปี
อืม เปลี่ยนไปทีนี้
แต่ว่ามะเขือชุดนี้
ครับ
ผมรับออเดอร์ของ ต่างชาติไว้
ต่างชาติไว้ได้ข่าวว่าประเทศอะไรนะ
นะ อังกฤษครับ
อังกฤษบอกชัดๆเลย
อังกฤษครับ
อังกฤษต้องมายอมกินมะเขือเปราะบ้านเรานี่แหละนะ
ซึ่ง โครงสร้างตัวเนี้ย
ครับ ครับ
กรมวิชาการก็เข้ามาตรวจเรื่องของการทำ EL นะครับว่าเป็นผักที่เป็นผักที่ปลอดนะครับ
ครับ เป็นผักที่
ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีโรคไม่มีแมลงอะไรเข้ามารบกวนนะครับ
ปลอดภัย ครับผมครับ
ผมก็เลยต้องปรึกษาทางทีมงานของทางบริษัทเขาว่า
อืมอืมอืม
มีจุลินทรีย์ตัวไหนที่เข้ามาช่วย
ที่มันเจ๋งๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ อ่าอ่า
นะครับการบ้านบริษัทกลับไป
อ๋อครับผม
นะครับว่าผมเองตอนนี้
อ่าอ่า
ผมเองที่ผมเจอปัญหาอะไร แล้วผมอยากให้บริษัทเนี่ยมองถึงว่าไม่ใช่ผมคนเดียวนะที่มีปัญหา
อ่าอ่า ครับ
เกษตรกรท่านอื่นก็มีปัญหา
ก็
งานของบริษัทเขาก็รับข้อมูลไปละ
อ่า รับข้อมูลไปแล้ว
ทางดรโจท่านก็เอาไปแล้วครับแล้วคราวนี้
เออ โอเค
ไม่ใช่หน้าที่ผมละเป็นหน้าที่ของดรท่านต่อไป
อ่าโอเค โอ้โอเคครับ
<laughs> ตั้งใจไว้ว่าต้นหนึ่งต่อการเก็บเกี่ยวทุกๆ3วัน
ครับ
ผมจะต้องมีผลผลิตออกต้นละ1 กิโลครับ <laughs> ก็อาทิตย์
30 หารสามด้วยนะครับ
หนึ่งก็2ครั้งครับอาจารย์
อ่าครับผม
นะครับ 7วันนี้เราเก็บ2ครั้งพอนะครับ
7 วันเอาเก็บ2 ครั้งพอ
เนี่ย450แปลงก็
ครับ
ต้นละโลก็คูณเอานะครับ
ต้นละโล คูณเอาครับ
ผมส่งอยู่โลละ30 บาท
โลละ30 บาทนะฮะแหม
เป็นราคาการันตี
ไม่ขึ้นไม่ลงอันนี้การันตีอันนี้ราคาที่
คือตลาดจะลงเหลือ 3 บาท 5 บาท
ลง มติกันแล้ว MOU แล้ว
ไม่เกี่ยวกับผม
ครับผมวันนี้อาจารย์โจมาด้วยวันนี้
พอแล้ว มาครับอาจารย์
ดรโจมาด้วยวันนี้
อ้าวเหรอครับผมไม่รู้ว่าอาจารย์มาด้วย
อาจารย์โจ อาจารย์โจอยู่ไหนครับอาจารย์โจ เชิญหน่อยโอ้นี่อยู่ตรงนี้ครับอาจารย์โจ
อ๋ออาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
อ๋ออาจารย์สวัสดี
อาจารย์โจ